จังหวัดสุโขทัยดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุขเมืองที่เคยเป็นราชธานีของสยามประเทศเมื่อครั้งอดีตเคยเป็นอาณาจักรสุโขทัยอันแสนรุ่งเรืองเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์และเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมและศิลปกรรมสิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาทั้งวัดเจดีย์และพระพุทธรูปขึ้นมากมายมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 นอกจากจะถูกขนานนามว่าเป็นเมืองมรดกโลกแล้วจังหวัดสุโขทัยยังมีความโดดเด่นเรื่องของวัฒนธรรมและงานศิลปะเป็นต้นกำเนิดของสังคโลกหรือเครื่องสังคโลกสินค้าOTOPของจังหวัดสุโขทัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกมีความโดดเด่นเรื่องของการปั้นลวดลายและเคลือบน้ำยาสูตรเฉพาะของสุโขทัยนับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมเชิงหัตถศิลป์ที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดสุโขทัยเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลาถึง700กว่าปี อาทิงานหัตถศิลป์ชั้นสูงอย่างเช่นเครื่องทองและเครื่องเงินลายโบราณที่มีเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่ใช้ความประณีตที่ละเอียดอ่อนแสดงถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่กระบวนการผลิตด้วยงานฝีมือตามแบบภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมโดยใช้ทองคำและเงินที่มีค่าความบริสุทธิ์สูงถึง 99.99% นำมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องประดับและของตกแต่งโดยมีต้นแบบและแรงบันดาลใจมาจากการประยุกต์ลวดลายโบราณทั้งจากโบราณสถานโบราณวัตถุ ผ้าทอตีนจกหรือผ้าซิ่นตีนจกไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวซึ่งเป็นฝีมือของชาวไทยพวนที่อพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยและได้นำวัฒนธรรมการทอผ้าจากประเทศลาวโดยใช้กรรมวิธีการทอแบบดั้งเดิมเริ่มตั้งแต่การปั่นฝ้ายจนถึงกระบวนการทอให้เป็นผืนผ้าโดยใช้วัตถุดิบและเทคนิคเฉพาะของท้องถิ่นถักทอด้วยสุดยอดฝีมือผ้าซิ่นตีนจกของบ้านหาดเสี้ยวจะมีลวดลายโบราณแต่ละลายล้วนงดงามและบอกเล่าวิถีแห่งสุโขทัยได้เป็นอย่างดี มนต์เสน่ห์อันทรงคุณค่าเหล่านี้ได้ถูกนำมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายพร้อมผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดสุโขทัยรวมถึงอาหารพื้นถิ่นของกินของฝากของใช้และผลิตภัณฑ์OTOPอีกมากมายในงานOTOPหัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่นเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยที่ยกขบวนสินค้าดังเด่นดีพร้อมกิจกรรมบันเทิงและศิลปินมากมายยกขบวนมาให้ชมชิมช็อปจุใจ 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 30 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 2 วันที่ 12 ถึง 16 กรกฎาคม 2568 ณ เซ็นทรัลศรีราชา จังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 3 วันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2568 ณ เซ็นทรัลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ครั้งที่ 4 วันที่ 24 ถึง 28 กันยายน 2568 ณ เซ็นทรัลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี